ครับสำหรับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาพบกับอีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นของ Logitech HD Pro Webcam C เก้าหนึ่งศูนย์ กันนะครับ นั่นก็คือระบบ Follow My Face นะครับ โดยระบบเนี้ยจะเป็นเหมือนกับการทำให้กล้องสามารถ สามารถติดตามใบหน้าเรา ไม่ว่าเราจะแพนหรือว่าเราจะเอียงตัวทางซ้ายหรือขวาครับตัวตัวเลนส์กล้องอ่ะจะจะทำการปรับโฟกัส แล้วก็ระยะห่างให้อัตโนมัติครับ เพื่อไม่ให้เมื่อไม่ให้หน้าเราตกตกจากขอบนะสมมติเวลาเรานั่งเล่นเว็บแคมอยู่เงี้ยฮะแล้วเราแบบอยากจะเดินไปทางนู้นทางนี้อะไรเงี้ยฮะกล้องมันก็จะตามเราไปนะครับลองลองลองดูในตามภาพวิดีโอนี้นะครับ สมมติถ้าเกิดผมหันไปทางไปทางซ้ายครับ ทางซ้ายของจอฮะครับเห็นไหมกล้องมันจะทำการแพนเลนส์แล้วก็ปรับโฟกัสให้ใหม่อะฮะพูดผมหันไปแพนไปทางขวาเนี่ยกล้องก็จะตามเราฮะแต่มันจะได้แค่ระยะหนึ่งนะฮะเนี่ยถ้าเกิดเราไปไกลๆมันจะอาจจะก็ยังจะยังหลุดอยู่ฮะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเลนส์กล้องเป็นเลนส์ fix อะฮะมันไม่มันไม่ใช่เป็นเลนส์แบบสามร้อยหกสิบองศาหรือว่าเลนส์พาโนรามาอะไรนี่สมมุติเราเห็นไหมครับมันจะปรับระยะให้เอง ถ้าเกิดเราเอาหน้าไปใกล้มันก็จะซูมตามเราฮะครับเราเอาออกมามันก็จะแพนตามเรา มันจะพยายามรักษาระยะห่างฮะให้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 พยายามให้ตัวเรามันอยู่ตรงกลางให้สุดฮะเท่าที่มันจะทำได้ครับผม